อุ๋งอิ๋งมีความพิเศษอย่างไร ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพ้อมาพบกันยามมื้อแลงทางช่องไทยสีเกด ชาแนล ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีโดยประมาณครับพี่น้อง แดดร่มลมตก บรรยากาศกะฮ้อนพอสมควร ณ โอกาสช่วงนี้ ก็เลยได้ออกมาอัดคลิปกลางแจ้งสู่พี่สู่น้องฟัง คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ความพิเศษของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้คิวงานคิวการสาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่นงานบุญพระเวทเทศน์มหาชาติ ที่บ้านกงพานเนาะ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มาเว้าถึงความพิเศษของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แตกต่างจากคนอื่นอย่างไร อันดับแรกครับ ข้อที่หนึ่ง เสียงอุ๋งอิ๋ง เสียงอุ๋งอิ๋งจะมีลูกพิเศษ ผสมผสาน ผสมผสานกัน เป็นเสียงที่ก้องกังวาน เป็นเสียงที่ออกจากปอดโดยตรง เสียงผสมผสานนี่หลายผู้หลายคนเว้ากันว่าเป็นเสียงผสมระหว่าง เอ่อ เอื้อยจินตลา แล้วก็เอื้อยพิมพา หลายคนจะพูดกันแบบนี้ เสียงผสมสองเสียงครับ กลายมาเป็นอุ๋งอิ๋งรัตนพร ความพิเศษข้อที่สอง นั่นคือการปฏิบัติตน การปฏิบัติโตของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ปฏิบัติโตจังใดให้น่ารัก ปฏิบัติตัวอย่างไรให้มีเสน่ห์ อุ๋งอิ๋งกระทำมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย นั่นคือการสร้างบุญสร้างกุศล อุ๋งอิ๋งไม่เคยใส่กางเกงเข้าวัด นี่คือความแตกต่างความพิเศษจากเด็กทั่วๆไปในวัยเดียวกัน วัยเดียวกันกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮาสิเห็นได้ว่ารู้จักห้างสรรพสินค้า รู้จักเที่ยว รู้จักกิน รู้จักดื่ม แต่อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ อุ๋งอิ๋งวันศีลวันพระ วันพระเข้าวัดเข้าวา นุ่งผ้าถุงไปวัด เห็นบ่ครับ นี่คือความพิเศษข้อที่สอง ความพิเศษข้อที่สามนั่นก็คือ คือหยังครับ คือเสน่ห์ ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ความเป็นเด็กบ้านๆ นี่คือความพิเศษของอีหลาน้องอุ๋งอิ๋ง หนึ่งเสียง สองการปฏิบัติโต สามคือการกระทำแบบบ้านๆ ใสๆ ซื่อๆ นี่คือเสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งครับ ทำไมคนถึงโอนเงินไปให้ โดยที่อุ๋งอิ๋งไม่ได้เรียกร้อง ทำไมคนถึงรักอุ๋งอิ๋งแบบไม่มีเงื่อนไข นั่นคือความ นั่นคือความแตกต่างครับ แตกต่างจากเด็กทั่วๆไป อุ๋งอิ๋งมีเสน่ห์อยู่ในตัว เสน่ห์คือความงามมาตั้งแต่ข้างในสู่ภายนอก อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ศิลปินเลียนแบบ แต่อุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินที่พัฒนา เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเอาเพลงของคนอื่นมาร้อง แต่ไม่ได้เลียนแบบต้นฉบับ หลายคนหลายศิลปินจะเลียนแบบต้นฉบับ เขาเอื้อนแบบนี้กูต้องเอื้อนแบบนี้กูต้องทำแบบนี้ให้มันเหมือนต้นฉบับที่สุด แต่อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ นี่คือความพิเศษครับ ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่ได้ติดตามมา อุ๋งอิ๋งไม่ได้เลียนแบบใคร อุ๋งอิ๋งดังได้เฉพาะตัว ดังได้เฉพาะตน หลายคนอาจจะมองข้าม หลายคนอาจจะมีคำถาม ทำไมอุ๋งอิ๋งจึงได้ทิปหรือได้มาลัยมากกว่าใครเพื่อน ทำไมจึงมีคนรักมากมายขนาดนี้ นี่ไงครับ ความพิเศษของอุ๋งอิ๋ง ทำไมคนเจออุ๋งอิ๋งถึงร้องไห้ เมื่อเจอศิลปินคนอื่นทำไมเฉยๆ อุ๋งอิ๋ง คนติดตามตลอดสองปี ตื่นตีสองตีสาม มาดูทุกวันทุกวันได้ ทำไมศิลปินคนอื่นเราไม่ได้ตื่นดูเหมือนอุ๋งอิ๋ง แม่นบ่ครับ เสียงอุ๋งอิ๋งทำไมเราไม่รู้จักเบื่อ แต่บรรดาศิลปินคนอื่นๆออกซิงเกิลมาแต่ละซิงเกิล ซิงเกิลแรกก็ไปแล้วบางคน เห็นบ่ครับ อุ๋งอิ๋งมีเป็นสิบซิงเกิล ทำไมเราฟัง เราฟังได้ ร้องเพลงซ้ำๆกันทั้งปีเรายังฟังได้ เห็นบ่ ทำไมคนถึงออกกันหน้าเวที เมื่ออุ๋งอิ๋งออกมา นี่คือความพิเศษที่มีเฉพาะตน ยากที่จะหาใครเลียนแบบได้ ดังนั้น ใครอยากจะมีแฟนคลับ ใครอยากมีคนติดตาม ต้องบริหารเสน่ห์ของตัวเอง กลั่นออกมาจากข้างในสู่ภายนอก แล้วจะประสบผลสำเร็จคือจังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อแลงนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจที่บ้านกงพาน ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ขอบคุณพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามาเบิงที่เข้ามาชม ช่องไทยสีเกตชาแนลด้วยครับเด้อ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ ฝากตอนไว้นะครับ ช่องน้อยๆเล็กๆ พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม